ก็คือเป็นหวีห้าซี่ เราจะนวดหนังศีรษะนะคะ ที่ หนังศีรษะของเราเนี่ยจะมีเส้นลมปราณผ่าน เราจะเรียกว่าเป็นเส้นลมปราณแห่งพลังหยาง เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบอากาศร้อนบางคนจะปวดหัวง่ายเป็นพิเศษนะคะ เพราะไฟร้อนมันดันขึ้นมา มันก็จะปวดหนังศีรษะได้ง่ายนะคะ หมอก็จะมีวิธีเทคนิคในการนวดระบาย อ่า นวดระบาย เราสามารถใช้มือของเรา นวดหนังศีรษะได้นะคะ อันนี้จะเรียกว่าภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าสาวต่านจริง ต่านจริงก็คือเส้นลมปราณถุงน้ำดีจะอยู่แถบนี้นะคะ เราก็จะนวดแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เอามือของเรากดที่เส้นลมปราณของกระเพาะปัสสาวะ อ่ะ จะอยู่ด้านข้างนะ นวดไปแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยระบายความร้อนที่หนังศีรษะได้ ทีนี้เราก็สามารถใช้หวีนะคะ ในการนวดหนังศีรษะของเราแบบนี้ได้นะ ก็จะทำให้เราสบายขึ้น การนวดหนังศีรษะเนี่ยไม่จำเป็นต้องนวดแรงนะคะ เราค่อยๆนวดนวดเบาๆได้ ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดที่หนังศีรษะได้ดี แล้วเราก็สามารถนวดที่ก้านคอของเราได้นะคะ เลือดที่ไหลเวียน ถึง ส่วนบนของเราเนี่ยมันก็ต้องผ่านคอ หลายครั้งเนี่ยที่เลือดที่คอของเราติดขัดมากนะคะ เราก็จะสามารถมานวดที่ก้านคอของเราได้แบบนี้นะ อ่า เราก็จะรู้สึกสบายขึ้น หลายคนอ่ะกล้ามเนื้อตรงเนี้ยจะตึงเป็นพิเศษ